สวัสดีครับแม่ไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะฮะโอ้โหแน่นอนครับวันนี้ฮะ โอ เอส Channel ฮะเราจะมาอัปเดตข่าวสารครั้งยิ่งใหญ่ของ LINE Cookie Run ให้ได้ชมกันเลยนะฮะครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นการอัปเดตที่สุดยอดมากๆครับมา spoil ให้รู้กันก่อนเลยนะครับเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะฮะรีบไปเลยครับไปลงทะเบียนเพื่อรับคุกกี้มวยไทยนั่นเองนะครับมาพร้อมกับ skill แบบสุดยอดไปเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเอาให้ดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง อ่านี่นะฮะเท่าที่ดูมานะฮะก็อาจจะเป็นเพราะผลของ skill เจ้าเพชรลูกตุ้มนะฮะหรือ เจ้าเพชรของคุกกี้นักกล้ามนะฮะเลยส่งผลทำให้สามารถทำลายสิ่งกีดขวางได้แต่ไม่น่าจะทำลายได้ถี่ขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าเรายังไม่ทราบถึง ability จริงๆของเจ้าคุกกี้มวยไทยนะครับแต่อันนี้เรามาให้ทดสอบกันเฉยๆนะอ่าฮะนี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับกับการเปิดตัวคุกกี้ของคนไทยนะครับที่จะมาพร้อมกับความสามารถสุดๆพิเศษไปเลยลงทะเบียนกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเออหรือไม่ก็กดไปดูที่ description ข้างล่างครับเราก็จะมีใส่ลิงก์เอาไว้ให้อย่างสะดวกสบายเพื่อนๆกดกันได้เลยฮะคราวนี้ฮะเราได้เครื่องทดสอบนะครับจาก LINE Official ในไทยนะฮะมาทดสอบกันซึ่งจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของทางเกาหลีนะฮะอาจจะมีบางอย่างที่แปลกและแตกต่างกันไปบ้างนะครับพร้อมกันนี้นะฮะยังมีความท้าทายใหม่ครับกับดินแดนทั้งสี่นะครับให้เหล่าคุกกี้ได้ไปสำรวจกันนะครับซึ่งจะมาด้วยแต่ด่านเริ่มต้นนะฮะ basic ทั่วไปนะฮะด่านป่าด่านลาวานะฮะแล้วก็รวมไปถึงด่าน special นะครับที่เป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องเหรียญหรือ coin นั่นเองนะฮะโอ้อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงตัวละครนะครับที่จะมีอัปเดตเข้ามานะฮะถึงสี่ตัวละครด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุกกี้รสมวยไทยที่เราพูดถึงไปนะครับแล้วก็กำลังจะตามมาต่อด้วยกับตัวละครตามนี้เลยนะฮะโอ้ย น่าเล่นมากๆเลยนะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะก็จะมีตัวละครที่แตกต่างกันฮะแล้วก็เยอะแยะมากมายเลยอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เห็นกันอยู่เป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับเพราะฉะนั้นจะมีตัวละครบางตัวนะครับที่ยังไม่ได้อัปเดตในไทยนะครับและอาจจะตามมาเร็วๆนี้ เป็นไงกันบ้างครับโอ้โหน่าสนใจไปเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ครับที่คาดว่าในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้จะมาพร้อมกันนะครับแล้วก็กลับมาเล่นกันใหม่ครั้งนี้ก็อาจจะต้องมาคุ้นเคยกับการใช้ไอเทมแบบใหม่นะฮะรวมไปถึงตัวละครต่างๆด้วยอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นดีเหมือนกันฮะพักบ้างนะฮะจากการที่เราโดนคนอื่นถล่มทลายนะฮะทำเรา ล้มละลายกันไปเยอะแล้วนะฮะคราวนี้เรามาถล่มสกอร์เพื่อนๆกันบ้างดีกว่านะครับแม่น่าสนุกและน่าสนใจมากๆเลยฮะ แล้วก็ฝากด้วยนะครับกับการร่วมสนุกนะครับกับ LINE Cookie Run แล้วก็ โอ เอส Caster นะครับโดยการที่จะมี เขา caster นะครับทั้งหกคนนะฮะเข้ามา ทำคลิป โชว์ step การเล่น combo แหมตัวละครของ Cookie Run เนี่ยนะฮะออกมาดูกันแล้วก็มาร่วมสนุกกันเพื่อชิงเสื้อจาก LINE Cookie Run เลยนะฮะโอ้อันนี้มาจาก Official เลยแบบเจ๋งมากลายสวยมากเลยนะฮะถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับรวมไปถึงไม่มีทางพลาดข่าวสารดีๆอัปเดตเจ๋งๆแน่นอนนะครับมาช่วยกันสับตะไคร้กันที่ช่อง โอ เอส Channel กันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ